ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มต้น และสิ่งแรกที่แฟนปีศาจแดงทุกคนทำก็คือ เปิดดูโปรแกรม ห้า นัดแรกของทีมรัก และพูดในใจว่าเอาแล้วไง ใช่ครับ วันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไหวหรือไม่กับ ห้า เกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยแม้แต่นัดเดียว เริ่มกันที่นัดเปิดสนาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอล นี่คือทีมที่มีพัฒนาการแบบต่อเนื่องภายใต้มิเกลอาร์เตต้า เกมรุกของพวกเขารวดเร็ว มีระบบการขึ้นเกมที่แม่นยำ แถมยังแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ คำถามใหญ่เลยคือ ยูไนเต็ดจะจัดการแดนกลางยังไง เพราะจุดที่อาร์เซนอลแข็งคือจุดที่ยูไนเต็ดยังไม่คงเส้นคงวา ถ้าหลุดนิดเดียวโดนลงโทษแน่นอน ต่อด้วยการบุกเยือนฟูแล่ม นี่อาจไม่ใช่คู่แข่งที่ดูน่ากลัว แต่ยูไนเต็ดมีปัญหาเดิมๆ เวลาต้องไปเล่นเกมเยือนกับทีมระดับกลางตาราง ฟูแล่มอาจไม่ใช่ทีมเกมรุกโหด แต่พวกเขารู้วิธีเล่นเกมใหญ่ในบ้าน โดยเฉพาะถ้าได้ประตูนำเร็ว ความแน่นอน ความมีวินัย และความนิ่งของยูไนเต็ดจะถูกทดสอบเต็มๆที่คราเวนคอตเทรด นัดที่ สาม คือเกมที่แฟนบอลอาจคาดหวังมากที่สุด เมื่อต้องเปิดบ้านพบเบอร์ลี่ ทุกคนอยากเห็น สาม แต้ม และแน่นอนในทางทฤษฎียูไนเต็ดควรชนะ แต่ประเด็นคือเบอร์ลี่อาจมาเน้นตั้งรับเต็มระบบ บีบช่อง ไม่เปิดพื้นที่ให้เจาะง่ายๆแน่ ยูไนเต็ดคงต้องมีเกมรุกที่เฉียบและหลากหลายกว่าที่ผ่านมา ไม่อย่างนั้นมีสิทธิ์สะดุดได้แน่ๆ แล้วก็ถึงเกมที่แฟนบอลหลายคน ขอแค่ไม่แพ้เยอะก็พอ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้บุกเยือนแมนซิตี้ที่เอติฮัด เกมนี้ไม่มีอะไรง่ายเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแทบไม่มีจุดอ่อน แต่ดาร์บี้ก็คือดาร์บี้ ความรู้สึกมันมากกว่าแค่เรื่องแท็กติก บางทีทีมที่เล่นด้วยใจ กล้าชน กล้ารบ อาจจะพลิกเกมได้เหมือนในอดีต แต่คำถามสำคัญคือยูไนเต็ดมีนักเตะที่พร้อมชนมากพอหรือยัง นัดที่ ห้า เกมใหญ่ส่งท้ายช่วงเปิดฤดูกาลกับเชลซี ที่อาจยังอยู่ในช่วงการสร้างทีม แต่พวกเขาก็เต็มไปด้วยพลังหนุ่ม เกมเร็ว การโจมตีริมเส้นที่อันตราย และสภาพร่างกายที่วิ่งไม่มีหมด ยูไนเต็ดต้องเล่นแบบฉลาด คุมจังหวะเกมให้ได้ และใช้โอกาสให้คุ้มค่าทุกครั้ง เพราะถ้าเกมนี้เปิดหน้าแลกแบบไม่มีวินัย แฟนบอลอาจต้องลุ้นเหนื่อยกันอีกนัด เมื่อมองภาพรวมของ ห้า นัดแรก เราจะเห็นเลยว่านี่คือโปรแกรมที่ทดสอบทีมแบบรอบด้าน มันไม่ใช่แค่เรื่องของแต้ม แต่มันคือการวัดว่ายูไนเต็ดในยุคใหม่จะพร้อมแค่ไหน ระบบของรูเบนอโมริมจะ work ไหม นักเตะแกนหลักจะพัฒนาแค่ไหน ทีมจะมีความมุ่งมั่นพอจะกลับมาท้าทายหรือยัง แล้วคุณล่ะ คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรอดหรือร่วงใน ห้า นัดเปิดหัวนี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ว่าคุณคิดว่านัดไหนจะหนักที่สุด และยูไนเต็ดจะเก็บได้กี่แต้ม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารร้อนๆแบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แฟนผีตัวจริง เรื่องจริงต้องพูด สวัสดีครับ